การแยกตัวประกอบของจำนวนนับใด หมายถึง การเขียนจำนวนนับนั้นในรูปการคูณของตัวประกอบเฉพาะ ตัวอย่างแยกตัวประกอบของ สามสิบหก วิธีที่หนึ่ง การแยกตัวประกอบโดยการคูณ แบบที่หนึ่ง แตกกิ่งการคูณ สามสิบหก สามารถแตกกิ่งออกเป็น เก้า และ สี่ จากนั้น เก้า สามารถแตกออกเป็น สามคูณสาม และ สี่ สามารถแตกออกเป็น สองคูณสอง สำหรับแบบที่สอง คือการคูณในแนวนอน เราสามารถเขียนได้ว่า สามสิบหก เท่ากับ เก้าคูณสี่ ซึ่ง เก้า กับ สี่ ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะ เราเลยสามารถแตก เก้า ออกเป็น สามคูณสาม และแตก สี่ ออกเป็น สองคูณสอง ดังนั้น สามสิบหก จึงสามารถแยกตัวประกอบได้เท่ากับ สองคูณสองคูณสามคูณสาม นั่นเอง